ฟังคำแนะนำด้านหุ้นกันไปแล้วนะคะมาดูทองคำกันหน่อยดีกว่าหลังจากราคาย่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะวันนี้นักวิเคราะห์จะมีคอมเมนต์มีคำแนะนำด้านการลงทุนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะคุยกันแต่ก่อนจะไปคุยกันกับนักวิเคราะห์มาอัปเดตราคาทองคำเช้านี้กันหน่อยจากสมาคมค้าทองคำนะคะโดยราคาทองคำแท่ง
ครับ
96.5 ค่ะขายออก 28,800 รับซื้อ 28,700 บาททองรูปพรรณนะคะขายออก 29,300 รับซื้อ 28,182 บาท 44 สตางค์ค่ะ คุยกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ YLG Bullion and Futures อยู่ในสายแล้วคุณวรุตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวันวณิชครับ
บวกมาได้หลายวันติดเมื่อคืนที่ผ่านมาเจอแรงเทขายทำกำไรลงมานะคะประเมินสถานการณ์ราคาทองคำยังไงต่อคะ
ครับประเมินครับว่าแรงขายเมื่อคืนนี้เป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจโดยเฉพาะตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนตุลาคมมีสัญญาณ แข็งแกร่งในระดับที่ค่อนข้างมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ครับเลยเป็นปัจจัยกดดันให้ทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับแต่ถ้าเราดูจากรอบที่ราคาทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้นมานะครับมองว่าแรงขายในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่การทำกำไรระยะสั้นแล้วก็มองถึงปัจจัยบวกที่ยังคงมีการกลับเข้ามาสนับสนุนของตัวราคาทองคำในระยะถัดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเพดานหนี้สาธารณะในฝั่งสหรัฐซึ่งมีแนวโน้มจะพุ่งชนเพดานในวันที่
ค่ะ
15 ธันวาคมจนคุณเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังออกมาเตือนนะครับว่าสภาคองเกรสช่วยอนุมัติการปรับขึ้นหรือการขยายเพดานหนี้สาธารณะทีเถอะเพราะว่าการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนมีการลงนามร่างกฎหมายทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
วงเงินมากกว่า1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะทำให้กระทรวงการคลังจะต้องจัดสรรเงินเข้าไปใช้จ่ายในส่วนของโครงการดังกล่าว
อืม
แล้วก็วันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงิน1ก้อนถ้าไม่มีการขยายเพดานหนี้สาธารณะ แล้วจะต้องมีการใช้จ่ายเงินในระดับจำนวนที่ค่อนข้างมากเนี่ยจะทำให้เกิดในส่วนของการผิดนัดชำระหนี้ได้ซึ่งอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐเกิดภาวะถดถอยหรือว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงจากการไร้เสถียรภาพทางการคลังในฝั่งสหรัฐ
ค่ะ อ
ซึ่งเรามองว่า
ื ม
ความเสี่ยงดังกล่าวยังเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ที่พยุงและก็สนับสนุนในส่วนของตัวราคาทองคำในช่วงนี้นอกจากนี้ครับยังมีประเด็นเกี่ยวกับการที่คุณโจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะหมดวาระในเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าซึ่งเริ่มมีกระแสหรือมีเสียง
ค่ะ
ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวประธานเฟดเพราะว่าทางการเมืองในฝั่งสหรัฐซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนจะเป็นการตัดสินใจ คนสุดท้ายในการเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่เนี่ยอยากจะได้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าถ้าเป็นประธานเฟดคนเดิมคุณเจอโรมพาวเวลก็น่าจะมีท่าทีผ่อนคลายในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีการเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่ซึ่งเป็นคนของคุณโจไบเดน ที่ถูกดันขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีมาตรการการผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นการขยับหรือการขึ้นดอกเบี้ยหรือการใช้นโยบายการเงินแบบคุมเข้มก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปสัญญาณดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยโดยรวมที่น่าจะเข้ามา support แล้วก็พยุงราคาทองคำเอาไว้ครับ
ค่ะแสดงว่าการที่เราเห็นราคาย่อตัวลงมาเมื่อคืนถ้ามาฟังสิ่งที่คุณวรุตบอกวันนี้เนี่ยการย่อตัวลงมาเป็นโอกาสถูกไหมคะ
ใช่ครับแนวโน้มและโมเมนตัมในระยะสั้นนะครับเรามองว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าซื้อทองคำนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยให้ดูระดับต่ำสุดของเมื่อวานครับในโซน 1,848 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นแนวรับย่อยถ้าราคาไม่หลุดเรายังมองว่าระดับดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้นของราคานะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ย gap และกรอบแนวต้านด้านบนอาจจะไม่ได้ไกลมากครับเพราะว่าราคาทองคำขึ้นไปชน 1,877 ซึ่งเป็นจุดที่ติดในส่วนของกรอบแล้วก็แนวต้านสำหรับทิศทางที่เป็น channel ขาขึ้นพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดการปรับฐานแล้วก็การอ่อนตัวลงแต่ถ้าราคาทองคำสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ครับเรามองว่าแกปและกรอบแนวต้านเนี่ยน่าจะเปิดกว้างมากขึ้นก็อาจจะมีลุ้นที่ราคาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปที่ต้านถัดไปบริเวณ 1,889 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยแนวโน้มของทองคำในระยะสั้นถ้าไม่หลุดบริเวณ 1,833 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเคยเป็นยอดของเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 ที่ผ่านมาแล้วเขาไม่ผ่านเนี่ยเรายังมองว่าโมเมนตัมยังคงเป็นบวกครับดังนั้นโซนในโซน 1,848 1,833 นะครับถือว่าเป็นโซนที่นักลงทุนยังสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการปรับตัวขึ้นต่อของราคาได้อยู่ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าดูเป็นราคาทองในบ้านเราเนี่ยบาทก็ดูเหมือนจะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยมีคอมเมนต์หรือว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างต่อสถานการณ์เรื่องของค่าเงินประกอบกันค่ะ
ครับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศนะครับที่ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีครับประกอบกับการประชุมของครม.สัญจรเมื่อวานนี้มีการส่งสัญญาณเชิงบวกสนับสนุนหลายมาตรการต่อภาวะเศรษฐกิจในประเทศนะครับน่าจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นมาได้ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการแข็งค่าในระยะสั้นของเงินบาทน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทองคำแท่ง 96.5% ในประเทศเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้น ได้น้อยกว่าทองคำแท่งต่างประเทศนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมองว่า การเข้าซื้ออาจจะต้องอาศัยจังหวะที่ราคาย่อตัวหรือเข้ามาใกล้ในส่วนของโซนแนวรับ ซึ่งเรามองว่าจังหวะที่ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมา เงินบาทก็แข็งค่ามาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นจังหวะที่น่าจะเหมาะสมในส่วนของการเข้าถือครองทองคำทั้งนี้ถ้าคิดเป็นราคาเงินบาทนะครับ ทองคำแท่ง 96.5 ก็จะอยู่แนวรับประมาณ 28,600 ถึง 28,400 บาทต่อบาททองคำ
อืม
เป็นจุดในส่วนของการเข้าเก็บได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดทำกำไรระยะสั้นต้านแรกจะอยู่ที่ 29,100 ต้านถัดไปจะอยู่ที่ 29,250 บาทต่อบาททองคำครับ
โอเคค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ฟัง guideline นะคะคุณผู้ชมย่อตัวลงมาเมื่อคืนนี้ถือเป็นแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นสำหรับทองคำนะคะโดยคุณวรุตให้มุมมองว่าปัจจัยที่นักลงทุนทองคำจะต้องติดตามกันก็คือเรื่อง debt ceiling หรือเพดานหนี้ของสหรัฐแล้วก็เรื่องของการ เตรียมจะเปลี่ยนตัวผู้นำธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดิมหรือเป็นคนใหม่เนี่ยนะคะก็เป็น story ที่อาจจะยังเข้ามาวนเวียนแล้วก็ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำตราบใดที่ถ้าเราดู spot gold ไม่หลุด 1,833 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์แปลว่าทิศทางขาขึ้นของทองคำยังไม่ได้ถูกทำลายนะคะย่อตัวลงมาซื้อได้แล้วค่อยไปถ่ายทำกำไรเวลาที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ